สวัสดีค่ะแม่แอนเบบี้เกนวันนี้นะคะเราอยู่กันสองคนแต่ว่าเดี๋ยวจะมีอะไรมาฝึกนะคะเบบี้เกนดูคือกระปุกนี้เป็นกระปุกที่ใส่กระสุนปืน Nerf ของน้องของเฮียกายนะคะ กระสุนปืน Nerf ของเฮียกายซึ่งเวลามันอยู่รวมกันอ่ะหัวมันก็จะไปทางหางมันก็จะไปทางเนาะอันนี้เราเรียกว่าส่วนหัวนะคะตรงนี้เราเรียกว่าส่วนหัวตรงนี้ก็คือเราเรียกว่าส่วนหางเนาะด้านที่ไม่มีหัวเนี่ยด้านนี้นะคะซึ่งตอนแรกที่เบบี้เกนเขาเก็บใส่กระปุกเนี่ยเขาจะใส่มั่วเลยนะคะแม่แอนก็เลยฝึกเขาว่าจะต้องใส่แบบไหนให้ถูกต้องเนาะเดี๋ยวหนูนั่งนะคะใส่แบบไหนให้ถูกต้องอะดู ด้านหัวขึ้นให้หมดนะ โอเคใส่ไปด้านเดียวกันให้หมดเลยนะครับนี่เราก็จะช่วยเขาหน่อยเพราะว่าถ้าตั้งไว้อย่างเงี้ยมันก็จะล้มไปมานะคะเราก็จะเอียงหาเขาให้หน่อย นะไปยังไงครับอ่ะใส่ต่อ อืม อ้าวหล่น อู้ หล่นใส่ดีๆ ใส่ดีๆครับ เดี๋ยวถูกด้านไหมอ่ะใส่ให้ถูกด้านก่อนเร็วๆอ่ะมั่วแล้วมั่วแล้ว หืม มั่วแล้ว เก็บก่อนครับช่วยมาม่าเก็บของก่อนเร็วๆ ต้องเก็บยังไงเย็นต้องเก็บยังไงอ่ะ ต้องเก็บยังไงครับ เก็บเก็บหน่อยช่วยมาม่าเก็บหน่อยแล้วลูก เกณฑ์ หนูไม่ปัดอย่างนี้นะไม่น่ารักเลยเอาออกมา อ่ะมุดเข้าไปหัวเข้าไปใต้ ตู้แล้วออกมาได้ไหม โอเคเก่งนะครับเรามาช่วยกันเก็บเราไม่ทำลายเราไม่ทำเละนะอ่ะเก็บใส่กระป๋องให้มาม่าหน่อย เนี่ยเก็บใส่กระป๋องให้มาม่าหน่อยครับ เก็บใส่กระป๋องเร็ว เร็วครับ วันนี้จะเก็บเสร็จไหม เบบี้ครับ เดี๋ยวขอเวลา เจรจาตาอวยกันแป๊บหนึ่งนะ เก็บเก็บเร็วๆเก็บนี่ นี่ครับมาม่าส่งให้ เมื่อกี้ทำได้ดีมากเลยอ่ะฮะ ทำไมตอนนี้ทำอย่างนี้ล่ะ ฮะอะไร เก็บของก่อน เก็บของก่อน ไปแล้วโอ้ย กลับมา กลับมาเร็วๆขอไปเจรจากันแป๊บหนึ่งนะ เก็บเก็บเก็บ เก็บ เก็บหน่อยเร็วๆอ่ะ เก็บเร็วๆครับ อืม อืมเก็บกัน อืม เก็บ เก็บครับ โอ้ยเก่งเก่งอ่ะเนี่ยเอามามาเอาให้เก็บเก็บ เห็นไหมอ่ะเขาจะพลิกด้านเห็นไหม ถ้าส่งเราส่งให้ผิดด้านแบบจงใจเขาก็จะพลิกด้านให้ถูกได้ อ่ะลุกขึ้นมาก่อน เร็วเร็วเร็วใส่ใส่ ใส่เร็วๆอืมเห็นไหม อ่ะอ่ะทำลายข้าวของเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียกายเฮียกายโกรธนะ อืมเก็บก่อนเร็วๆเดี๋ยวเฮียกายขึ้นมานะ เฮียกายขึ้นมาของเละเทะเฮียกายจะโกรธนะอ่ะมีอยู่ตรงนี้อีกนี่นี่นี่อันนี้ อ่ะเราส่งแบบถูกต้องอ่ะพอถูกต้องก็จะเอาให้ถูกต้องอ่ะ น้องยังเก็บไม่เป็นระเบียบนะคะเพราะว่าเวลามันเป็นแท่งตั้งเนี่ยมันก็จะ อ่ะมีนี้นี่ว้ายหกเลยเกณฑ์ เริ่มใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ใส่ใหม่ใส่ใหม่เอามามาถือให้ ใส่ ใส่ครับ ใส่ครับโอ้เก่งจังเลยเก็บอีกเก็บอีกเร็วๆครับ เก็บอีก โอ้โหเก่ง เก่งเอาใส่อีกใส่อีกใส่อีกครับ ใส่อีก โอเค อ่ะอ่ะอ่ะเอาอีกเอาอีกเอาอีก เดี๋ยวจะลองแกล้งดูเอาด้านที่กลับด้านกลับหัว อ่ะ อืม ถอนหายใจด้วยนะอ่ะ ใส่มาครับ ใส่มาครับ เบบี้ เบบี้ ใส่มาใส่มาก่อนเร็วๆ อืมถูกต้อง good job good job นี่ อ่ะมีที่พื้นนี่อีกมีที่พื้นนี่อีก เออเห็นไหมกลับด้าน เก่งจังเลยครับผมเอาอีกเก็บเร็วๆอีกเก็บอ่าโอ้ เอาร่วงเลยอ่ะ มันใส่ไม่ได้แล้วใช่ไหม อ้าวผิดด้านหรือเปล่าใส่ผิดด้านหรือเปล่า ใส่ผิดด้าน เก่งจังเลย เก่งจังเลย โอ้ยถูกต้องเก่งจังเลยเดี๋ยวใส่อันนี้เสร็จตบมือให้ตัวเองด้วยนะ เออเออเออโอ้โอ้ไม่ได้แล้วเหรออ่ะมามาช่วยมามาช่วยเอาวางวางลง เก่งตบมือให้ตัวเองเลยครับตบมือให้ตัวเอง โอ้เอาไปไหนเอาไปไหน เอาไปไหนเดี๋ยวหกอีกนะเก็บใช่ไหม เก็บใช่ไหม เก็บที่ไหนครับโอ้เก็บขึ้นตู้โอโอเคโอเคครับมามาเก็บให้นะ จริงๆยังมีตรงนี้อีกนะนี่ยังมีตรงพื้นอีกนะครับกายเกณฑ์ไม่ใช่กาย เกณฑ์ครับยังมีตรงนี้อีก ผิดด้านหรือเปล่าผิดด้านหรือเปล่า ผิดด้านหรือเปล่าครับผิดด้านเอาออกก่อน ผิดด้านหรือเปล่าครับฮะอย่าให้เห็นว่าฟุกนะผิดด้านผิดด้าน ผิดด้านจับด้านให้ถูกก่อน โอ้ยง่วงแล้วอ่ะ ง่วงแล้วอ่ะฮะ อ่ะมามามาใส่ใส่ใส่ เร็วๆครับ อืมไม่ทำแล้วหรอ ไม่ทำแล้วหรอเร็ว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 อ่ะเก็บเก็บก่อนเร็วเร็วครับ เก็บก่อนเร็วเร็ว อ่ะมาม่าเก็บเองก็ได้นะแต่เท่านี้ถือว่าโอเคแล้วเก่งแล้วเร็วเดี๋ยวท่านผู้ชมตบมือให้นะ ท่านผู้ชมตบมือดังๆนี่นะมาม่าดูนะเกณฑ์ครับนี่มาม่าเอานี่ตั้งขึ้นเสียบลง เห็นไหมมาม่าช่วยแล้วอ่ะเร็วๆ แกล้งร้องไห้ แกล้งร้องไห้ แล้วเข้าไป เกณฑ์ออกมา เกณฑ์ อ๋ออยู่ตรงนู้นเขาเข้าไปเอานี่ เห็นไหม อ๋อเกณฑ์เข้าไปเอาเหรอเกณฑ์ออกจากโซฟาได้ไหมลูกถอยออกมาถอยออกมา ถอยออกมา โอ้ยเก่งจังเลยหนูทำหายเหรอ โอ้ยตายแล้วตายแล้ว ระวังหัวปงปงนะถอยมาค่อยๆถอยค่อยๆถอยโอเคก้มหัวนิดนึง โอ้ยเก่งจังเลย ชุดเลอะปะเนี่ยอยู่ดีเข้าไปถูพื้นนะฮะ เก่งจังเลยครับไหนใส่กระป๋องใส่กระป๋อง โอ้โห ตบมือให้ตัวเอง อ่ะ เก็บเก็บเก็บ ตบมือให้ตัวเองหน่อยเร็วเย้ เก็บเหรอเก็บ เก็บตรงไหนเก็บข้างบนอ่ะไปไปเก็บไปเก็บ พูดว่าอะไรนะเก็บ เก็บเก็บใช่ไหม เก็บใช่ไหมโกะโกะคือเก็บอ่ะ ไปไปเก็บกันครับไป ไปมามาพาขึ้นนะ โอเคตบมือให้ตัวเองหน่อยเร็วตบมือให้ตัวเองหน่อยเดี๋ยวหกหมดตบมือให้ตัวเองก่อนเก็บตรงนี้แหละตรงนี้เป็นที่อยู่ของมัน โอเคอ่ะอ่ะ อ่ะรู้ที่เก็บของด้วยดูหัวมาไม้ยุ่งตามเลยค่ะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะเบบี้เกนลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะค่อยๆสอนลูกนะคะฝึกความเป็นระเบียบไปเรื่อยๆเนาะหัวก็ไปทางเดียวกันหมดนี่นะคะอาจจะใช้เวลานิดนึงเพราะจริงๆคือต้องบอกว่า เพิ่งสอนเมื่อกี้เองก่อนจะถ่ายคลิปนะคะวันนี้แม่แอนขอตัวลาไปก่อนดูสิ ลุ้นเชียร์จนหัวยุ่งเลยค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายเลย บ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย